มีแต่ฝรั่งเน่า สมาชิกถามมาว่าฝรั่งเน่าแบบนี้มีสาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมในสวนว่าสาเหตุแบบนี้ที่สมาชิกถามกันมา หาคำตอบได้จากในสวนในวันนี้เลยครับ เดี๋ยวพาไปติดตามรับชมกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็ ปรับรูปแบบการนำเสนอใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ดูกันแบบชัดๆ เน้นสาระนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำได้อย่างถูกต้องและทำตาม ที่ผมจะบอกในวันนี้ได้เลย เพื่อไปแก้ไขปัญหาแบบนี้ เดี๋ยวมีคนสงสัยว่าอ้าวแก้ไขแล้วทำไมของแกถึงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าผมไม่ได้ห่อนั่นเอง ไม่มีเวลา แต่มีเคสเอามาเป็นกรณีศึกษาให้สำหรับสมาชิกที่จะไปทำและทำได้อย่างถูกต้อง บอกเลยว่าวิธีการที่จะบอกในวันนี้คือ บอกหมดทุกเรื่องราวที่จะจัดการ ไม่ให้ผลฝรั่งเราเป็นแบบนี้ได้นะครับ วันนี้เริ่มเข้ากันในเรื่องของเนื้อหาสาระที่สมาชิกเขาถามกันมาว่าฝรั่งเนี่ยเขาออก ผลดกมาก แล้ว ปล่อยจนโตเขาไม่ได้กินสักลูกเลย มันมีปัญหาเกิดจากอะไร และทำไม ลูกถึงเป็นเหมือนในวิดีโอที่ผมเอามาวันนี้นะครับ วันนี้จะมาอธิบายในแต่ละช่วงว่า ปัญหาที่เกิด สาเหตุของปัญหาที่เกิดมันมาจากอะไร ก็เริ่มจากการที่เวลาเรานะครับ ปลูกฝรั่ง และเราจะต้องมีการ เขาเรียกว่า ทนุถนอมให้ผิวมันสวย เพื่อให้เอาไปให้ลูกค้าได้เพื่อบริโภคได้ ไม่ให้มันเน่าเหมือนไอ้ในมือที่ผมถืออยู่วันนี้นะครับ เราจะต้องมีการห่อหุ้มเขาด้วยถุง ไม่ว่าจะเป็นถุงใสถุงป้องกัน UV ถุงคาร์บอนนะครับถุงตะข่ายหลายๆถุงที่สามารถเอามาห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทองที่มันจะเข้าไปต่อยได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผลที่ ฝรั่งมันเป็นแบบนี้นะครับก็เกิดจากการที่มันไม่ได้ห่อผลแล้วต้นตอจริงๆที่ไม่ได้ห่อผลเนี่ยแล้วมันเน่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็เกิดจาก เจ้าแมลงวันทองที่ผมเคย นำเสนอในเรื่องของการกำจัด โดยการแขวนกาวใช้สารยูจีนอลทุกอย่างขายดิบขายดีติดกันเต็มกระดานนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่อยากให้มันเยอะขนาดนี้หรอกครับไม่ต้องมาติดเต็มกระดานถ้าสวนใคร ติดเต็มเหมือนขนาดผมนี่แสดงว่า มันมีแหล่งให้มันอยู่ก็คือไอ้พวกนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีกำจัดตอนสุดท้ายนะครับ พอเราเห็นว่ามันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องมาทำการ จัดการในเรื่องของอาหารหรือแหล่งที่มันจะมาเพาะพันธุ์ได้นะครับ เมื่อฝรั่งนะครับที่เขาห่อนะครับที่สมาชิกก็ถามมาว่าพอเขาไม่ห่อเขากลับมาอีกที อาการเริ่มแรกจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นเหมือนจุดๆบุ๋มๆแบบนี้นะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งครับ จะเข้ามาสู่ช่วงนี้ครับเป็นผลสีน้ำตาล แล้วก็นำไปสู่ผลสีดำแต่ ผลสีน้ำตาลเนี่ยคือ ตัวมันเองเนี่ยมันก็เริ่ม ฟักตัวออกไปแล้วนะครับแล้วมันก็บินอยู่ในสวนเราเนี่ยถ้าเราไม่มีเหยื่อล่อไม่มีกาวดักนะครับมันก็จะแพร่พันธุ์อยู่ในสวนและเราจะต้องกำจัดยังไงบ้างนะครับคราวนี้เรารู้แล้วเนาะว่าสาเหตุที่มันมา ทำให้ฝรั่งเรามันเน่ามันคือตัวอะไรก็คือมีอย่างเดียวเลยคือแมงวันทองที่จะเข้ามาวุ่นวายกับผลฝรั่งของเรานะครับ การแก้ไข ที่จะต้องไม่ให้แมงวันทองมันมายุ่งเกี่ยวกับผลฝรั่งเราคือห่อตั้งแต่ผลเล็กๆครับ เท่าเหรียญบาทมาทำการห่อได้เลยนะครับเพื่อป้องกันว่าโตกว่านี้เองเนี่ยมันจะเข้ามา ต่อยและฝังไข่ไว้ ให้ในลูกฝรั่งแล้ว พอมาถึงช่วงที่มัน เจริญเติบโตนะครับก็จะเป็นช่วงนี้มันเริ่มเป็นหนอนเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วก็มาเข้าสู่ในช่วงที่มันฟักตัวออกไปแล้วจากหนอนกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็ออกไปบินอยู่ในสวนเราเนี่ยโอ้ยท่องเที่ยวในสวนสนุกแล้วเพราะว่ามีผลฝรั่งที่ เจ้ามนุษย์ไม่ได้ห่อไว้เสร็จฆ่าแน่นอน เพราะว่าเราชะล่าใจครับพอเราไม่ห่อมันก็บอกว่าหวานละเข้าไปต่อยเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดเราห่อแบบนี้เราจะได้ฝรั่งที่ไม่เน่า นะครับแล้วก็ผลที่ออกมาแล้วผิวสวยนะครับแล้วก็ได้กินฝรั่งที่เราปลูกเองเพราะว่าถ้าคุณไม่ปลูกแมงวันทองมันเข้าไปจัดการแน่นอนต่อให้คุณจะใช้แบบเคมีอินทรีย์หรืออะไรก็ช่าง สุดท้ายแล้วต้องห่อผลครับเพราะว่าไม่ห่อปล่อยไว้เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ เราอยู่บนต้นเราก็ปีนขึ้นไปเก็บได้เพราะว่าอะไรพวกนี้มัน ขยายพันธุ์นะครับกำจัดไม่หมดสักทีเพราะว่ามันก็มาจากที่อื่น เพราะว่ามีแหล่งอาหารให้มันเข้ามา อยู่อาศัยนะครับมันก็แพร่พันธุ์ดังนั้นเราจะต้องมีการกำจัดมันนะครับอันนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับเรื่องของสาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไรและช่วงที่มันจะเป็นแบบนี้จะเป็นช่วงยังไงบ้างเอาเริ่มจาก สีเขียวนี่ก่อนนะครับที่มันมาต่อยแล้วเรียบร้อยแล้วคราวนี้ มันกำลัง นี่ครับ ใครที่ทานข้าวอยู่อาจจะต้องขออภัยครับ นี่ครับ เห็นกันชัดๆเลยครับ นี่ช่วงนี้คือช่วงที่มันเป็นกำลังเป็นหนอนอยู่ครับ แล้วพอมันเป็นช่วงแบบนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการที่เราจะเอาไปกำจัด กรณีที่เรามารู้ช้าคือห่อไม่ทันแล้วแหละแล้วมาเจอแบบนี้ให้รีบเอาไปกบดินนะครับหรือเอาไปเผาไฟเลยเพื่อกำจัดไอตัวอ่อนที่มันอยู่ในลูกแบบนี้ก่อนที่มันจะมาสู่เข้าตัวเต็มวัยสีน้ำตาลนะครับแล้วมันจะฟักตัวแล้วมันก็จะไปบิน ไปต่อยลูกอื่นๆที่อยู่ในสวนของเราอีกก็จะทำให้ผลผลิตเราเสียหายเหมือนในมือของผมนี่แหละเนี่ยอันนี้คือเป็นช่วงที่มันเป็นหนอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตว่าผิวสีเขียวและมีลายจุดมีเป็นจุดๆน้ำตาลเนี่ยเรียบร้อยโดนต่อยไปแล้วแล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่ามันจะเริ่มเข้าสู่สีน้ำตาลเนี่ยคือมันกำลังฟักตัวไปหนอนอันนี้ผมขออนุญาตทิ้งไปก่อนนะครับจะได้อธิบายได้ คราวนี้มาสู่ช่วงที่ จากสีเขียวเข้าสู่สีน้ำตาลแล้วมาดูหน่อย ตัวมันเป็นยังไงครับ นี่จะบอกว่า ถ้าเราเห็นเป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือมันไปแล้วปัดตูดไปแล้ว นุชเอ้ย แมงวันทองไปก่อนนะ นี่ไม่เหลือแล้วครับไปแล้ว ก็จะเหลือแต่ลูกแบบนี้ดังนั้นเวลาเราที่เราไปเจอนะครับ สีน้ำตาลนี่คือช้าไปแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเหมือนที่ผมเอามา ให้ดูเป็นตัวอย่างนั้นคือทันยังทันที่จะเอาเก็บไปเผาไฟ ทำปุ๋ยหมักไปทำน้ำหมักอะไรก็ช่างนะครับเพื่อกำจัดวงจรของ ตัวแมลงทองนะครับไม่ให้มันฟักตัวออกมาและให้มันมาอยู่ในส่วนของเราแบบนี้ ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเห็นมีสีน้ำตาลสีเขียวดังนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเข่งมานะครับแล้วผมก็จะเก็บพวกนี้ไปนะครับทำการเผาไฟทิ้งนะครับเพราะว่าไม่ได้หมักแล้วแหละเพราะว่ามันจำนวนที่เรียกว่าไม่ได้เยอะมากมายนะครับเพราะว่ามีอยู่ตรงนี้มันเป็น แม่พันธุ์หวานพิรุณนะครับก็เลยไม่ได้ห่อส่วนใหญ่เราจะไปห่อหงเป่าซือที่อยู่ในส่วนนี้ พอดีไอ้ตรงนี้มันมีเคสที่จะเอามายกตัวอย่างได้ก็เลยเข้ามาถ่ายวิดีโอ อันนี้ผมสรุปไปแล้วนะครับว่าสาเหตุนะครับมาจากอะไรที่เวลาห่อฝรั่งแล้วฝรั่งติดผลดก ไม่ได้กินลูกเลยนะครับก็สรุปไปแล้วว่าคุณจะต้องห่อนะครับไม่ว่าจะถุงที่คุณจะเอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นถุงใสถุงรียูสที่เราซื้อของมาก็เอามาเจาะตูดมันออกนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่เจาะบางทีนะครับไอ้ถุง UV นะครับ มันก็เจาะมานะครับแต่เรื่องของเรื่อง มันก็ยังมีรูเขาเรียกว่ามีจุดให้น้ำขังได้นะครับดังนั้นคือเวลาเราห่อเนี่ยเราก็ควรจะต้องดึงมุมมันลงนะครับเนี่ยดึงมุมมันลงเดี๋ยวผมจะแกะลูกนี้ให้ดูว่า ฝรั่งถ้าเราไม่ได้ดึงมุมลงนะครับพอดีไอ้นี้ฝนตกมาพอดีเลย มันก็เลยมี ให้เราเห็นนี่เห็นไหมครับบางทีเขาเจาะรูมานะครับมันเจาะด้วยเครื่องอัตโนมัติเนาะบางที มันก็ไม่ได้จะเป็นรูซะหมดแต่มันก็ยังมีรูบ้างดังนั้นเวลาพอห่อถุงเสร็จแล้วเราควรจะต้องดึงลงแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ฝนตกมาแล้วมันก็ แต่ถ้าเกิด เพื่อความชัวร์หลายท่านบอกว่ากลัวมันจะเป็นเชื้อราในลูกก็ตัดมุมทั้งสองมุมแบบนี้นะครับเหมือนที่เราใช้ถุงแบบใสอ่ะเราก็ตัดแบบนั้นเลยแมงวันทองมันไม่บินจากข้างล่างขึ้นข้างบนแน่นอน เนี่ยขนาดห่อไว้นะครับก็ยังพบปัญหาว่าถ้าเราไม่สังเกตดีๆเพี้ยเข้าไปอยู่อีกทำฝรั่งนี่ทำให้สวยทำยากครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อฝรั่งออกดกแล้วเราไม่ห่อเนี่ยก็คือโดนแมงวันทองเข้าแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราดักแม่มันนะครับแม่พันธุ์ไอ้พวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่มันมาแพร่พันธุ์อยู่ในสวน แต่ลงท้ายด้วยพันธุ์เยอะเนาะ ที่มันมาบินอยู่ในสวนเนี่ยเราก็ใช้เป็นกาวที่มี สารยูจีนอลในตัวนะครับเราก็มาแขวนนะครับพ่น บนกระดาษสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาติดเยอะขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็คือเอาไปกำจัดนะครับก็คือถ้า มันเต็มกระดานแบบนี้คือมันไม่สามารถที่จะเข้ามาเบียดเสียดกันได้แล้วเราก็อันนี้เราก็ไปกำจัดนะครับ พอมันหมดแบบนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเป็นใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองก็ได้นะครับซื้อมาแล้วก็ใช้เป็น กาวเอามาพ่นนะครับราคากาวเนี่ยก็คือ1กระป๋องประมาณสัก350 บาทพ่นได้เป็นพันต้นนะครับเพราะว่า ไอแผ่นแบบนี้คือพ่นปื๊ดปื๊ดนะครับมันก็ จะสามารถที่จะเขาเรียกว่า ล่อแมงวันทองมาได้แล้วนะครับ ผมสรุปไปครบแล้วเนาะว่าวันนี้เราเอา สาระที่เอามาชนกันสำหรับที่สมาชิกเขาถามมาว่า ฝรั่งเนี่ยมันติดผลเยอะมากมายเลยแล้วก็ จะทำยังไงนะครับวันนี้ก็คือเนื้อหาบวกกับชวนคุยนะครับเพื่อที่ให้เกิด มันไม่ได้แบบว่าตึงเรื่องของเนื้อหาถ้าแบบเต็มวิดีโอก็คือคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นเหมือนชวนคุยนะครับก็คือใครมีปัญหาอะไรก็มาคุยได้แต่วันนี้เรามาเน้นในเรื่องที่ ฝรั่งเนี่ยมันติดผลเยอะแล้วก็มันไม่ได้กินผลผมสรุปไปเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเหตุนะครับปลายเหตุแล้วก็การแก้ไขนะครับว่า ฝรั่งที่มันไม่ได้กินเลยเนี่ยก็เกิดจากแมงวันทองพอแมงวันทองมาต่อยแล้วมันก็เป็นหนอนอยู่ข้างในเป็นหนอนอยู่ข้างในมันก็เข้ามาทำลายผลฝรั่งพอผลฝรั่งเราถูกทำลายมันก็จะเน่านะครับการแก้ไขก็คือจะต้องเอาไป ป้องกันโดยการที่เรียกว่ามีถุงในการห่อนั่นเองเพื่อไม่ให้ ฝรั่งของเราเนี่ยมันเน่าระหว่างการที่เรา ห่อเขาไว้เนี่ย2 เดือนถ้าเกิดมันไม่ห่อเนี่ยก็เนี่ยเหมือนทางผมข้างหลังเนี่ยมันก็เรียบร้อยคือเจ้าของไม่ได้กินแน่นอนต่อจะให้ดกแค่ไหนแมงวันทองบอกว่าขอบคุณนะครับที่ทำฝรั่งดกๆเอาไว้ให้ฉันเข้ามาไข่ แต่มันก็จะพูดอย่างนี้เลยนะครับถ้ามันพูดได้ <laughs> อันนี้ก็จะประมาณนั้นนะครับ วันนี้ มาสรุปให้ฟังแล้วว่าต้นเหตุ การแก้ไขเราทำไงบ้างก็ ขอตอบด้วยวิดีโอนี้นะครับผมจำชื่อสมาชิกไม่ได้แล้วที่เข้ามาถามนะครับท่านอื่นที่เจอปัญหาก็เอา ที่ผมสรุปในวันนี้นะครับเอาไปปรับแก้ไขได้เลยนะครับคือถ้าจะทำผลให้สวยๆเลยคือเน้นห่อไวครับแล้วเน้นห่อไวเนี่ยก็คือห่อได้ถุง ที่โดยทั่วไปที่เขาห่อคือถุงกัน UV นะครับถุงตะข่ายหรือใช้เป็นถุงใสนะครับแล้วก็ป้องกันแสง แดดที่จะส่องลงมาโดยการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เอามากริบด้านนอกก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถุงตามที่ผมบอกไปเนี่ยคือใช้ได้ผลทั้งหมดใครจะปรับ ที่เป็นใช้เป็นแบบถุงที่มีมูลค่าขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นถุงคาร์บอนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาเวลาเรา หมดฤดูของมะม่วงนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเอาถุงคาร์บอนที่เราห่อมะม่วงเนี่ยกลับมาห่อฝรั่งของเราก็ได้นะครับก็จะทำให้ผิวเนี่ยขาวเหมือนกันแล้วก็รู้สึกที่มีเพื่อนๆสมาชิกทำอยู่ก็ ขาวแล้วก็ผิวเนี่ยสวยเหมือนกันแล้วก็เป็นแหล่งที่ให้เพลี้ยแป้งเข้าไปอยู่ได้ดีเหมือนกันถ้าหากกรณีเราเนี่ยไม่ได้กำจัดเพลี้ยแป้งก่อนทำการห่อผลนั่นเองนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะครบสาระที่เอามาฝากกันนะครับเพราะว่าเล่าสู่กันฟังตัวนี้คือเราเล่าจากประสบการณ์โดยตรงว่าเรามีการแก้ไขยังไงเราทำยังไงก็คือจากโดยตรงเนี่ยคือผมหยิบจับอะไรข้างๆนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วทั้งหมดแล้วก็เอามาสรุปเป็นวิดีโอนะครับโดยที่เราไม่ได้เน้นเนื้อหาสาระแบบ ตึง 3-4 นาทีมาพูดแบบว่าไม่ได้พูดที่ไปที่มาอันนี้ผมถึงต้องอธิบายว่าเวลาผมพูดยาวๆนะครับพูดให้ฟังหลายๆอย่างเนี่ยคือมันต้องมีที่มาที่ไปด้วยไม่ใช่ว่าเอามาพูดแล้วบางคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะทำไม่ถูกนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตัวเองเพื่อความยั่งยืนนะครับแล้วก็สมาชิกที่ติดตามเราอยู่นะครับติดตามรับชมเราอยู่แต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็กดติดตามนะครับหรือว่ากดปุ่ม Subscribe บนคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะลงในทุกๆวันนะครับแล้วก็วันหยุดอย่างวันอาทิตย์นะครับเราจะลงประมาณ 9 โมงแล้วก็วันธรรมดานะครับจนถึงวันเสาร์เนี่ยก็จะตั้งเวลาแล้วก็จะลงวิดีโอนะครับจนช่วงเย็นก็สามารถติดตามไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสมาชิกใหม่อย่าลืมนะครับเหมือนที่ผมบอกเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามการแจ้งเตือนที่ช่องมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับก็จะได้เข้ามาติดตามได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็วิธีนี้เองก็นั่นแหละเหมือนที่ผมบอกก็คือถ้าเกิดห่อผลก็จบนะครับเราก็จะมีฝรั่งสวยๆแบบนี้นะครับอาจจะผิวแบบไม่ค่อยขาวเนียนเท่าไหร่แต่ก็คือฝรั่งเราจะปลอดภัยจากแมลงวันทองนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ